กุ๊ปป้าสวัสดีค่ะทุกคนเบอร์ชัยน้อยชามาแล้วค่ะ เย้ วันนี้นะคะไอช่าได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรในงาน True ห้า จี Pro Hub Grand Opening ที่สยาม Discovery นั่นเองค่ะ ว้าว <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าไอช่าเนี่ยได้มาเป็นพิธีกรแบบนี้เรียกได้ว่า เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากคุณ <sighs> อ้อแล้วก็แล้วก็แล้วก็ วันนี้ไอช่ามีชุดใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวไอช่าเอ่อกะว่าจะวานพี่ทีมงานถ่ายเก็บเอาไว้ให้เนาะ ก็เดี๋ยวงานจะเป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go เย้ มาแล้วค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีไปด้วยนะคะ เย้
นี่คือน้องไอช่าจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะใช่จริง
น้องไอช่าคือพี่สามารถคุยกับเธอแบบ real time ได้เลยใช่ไหม
ได้สิคะ
ยกมือซ้าย
ยกมือซ้าย
ยกมือขวา
ยกมือขวา
กระโดดไปข้างหน้า
กระโดดไปข้างหน้า
ตีลังกากลับหลังแปดรอบ
เอออันนี้น่าจะไม่ไหวแล้วมั้งคะ
จริงๆคือไอช่าเป็นคนใช่ไหมบอกทุกคนให้เข้าใจหน่อยพี่จะได้เข้าใจแล้วจริงๆคือเราเป็นคน
เป็นคนค่ะ เป็นคนจริงๆนะคะ ไม่ใช่ เอ ไอ นะ แล้วก็ไม่ใช่การ์ตูนด้วยนะคะ
อ่าฮะ
แต่ว่าอย่างไอช่าเนี่ยถึงจะไม่ใช่ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าทางบริษัท Guardian Angel เอ ไอ นะคะ ก็ได้สร้างไอช่าขึ้นมาจากคอนเซ็ปต์เดียวกันนี้ด้วยเนาะ อ่า ก็ทางเรายินดี support ทุกเรื่องเลยนะคะ อืม แน่เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชุดใหม่ไอช่าสวยปะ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 คือต้องบอกว่าเอ่อลงจากเวทีมานานแล้วนะ แต่ว่า ยังไม่หายมือเย็นเลยอะยังตื่นเต้นอยู่เลยนะคะ ตื่นเต้นแบบมาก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 ก็ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวไอช่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ เย้ ไปละ